เฮ้ยทุกคนวันนี้ผมก็ได้ไปขี่รถตะเวนหาร้านจิ้มจุ่มแซ่บๆมาฝากทุกคนนะครับทุกคนแล้วก็ไปสะดุดที่ร้านนี้นะฮะร้านนี้มีชื่อว่าจุ่มแซ่บแหนมเนืองอาหารอีสานนะครับอยู่เส้นที่จะไปหาดเจ้าราชภัฏนะฮะข้ามทางรถไฟมาอยู่ทางซ้ายมือเจอเลยนะฮะทุกคนร้านนี้มีส้มตำอาหารอีสานจุ่มแซ่บและที่สำคัญนะครับสะดุดตาที่คำนี้ครับแหนมเนืองซึ่งเป็นอาหารเวียดนามที่หากินยากมากครับร้านจะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยครับ
ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Come with me ท้าชิมและตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านจุ่มแซ่บ แหนมเนืองครัวอีสานนะครับทุกคน วันนี้ผมจะพามากินจิ้มจุ่มหรือว่าจุ่มแซ่บที่ร้านนี้นะครับ แล้วก็ จุดเด่นของร้านนี้ก็คือมีแหนมเนืองด้วยนะทุกคน นี่ หากินยากนะ นี่ แหนมเนืองอันนี้เป็นชุดเล็กนะชุดใหญ่นี่ก็คือแบบว่าเบิ่มๆกว่านี้นี่มาคนเดียวก็เลยสั่งชุดเล็กนะมีแหนมเนืองนะ ก่อน นี่ ต้องห่อกับอันนี้เส้นอันนี้เป็นเส้น ห่อกินแล้วก็มีน้ำจิ้มนะ แหนมเนืองเนี่ยถ้าใครกินเป็นก็จะรู้แบบว่ากินแบบคล้ายๆเมี่ยงนะ ผสมเข้าด้วยกัน เป็นอาหารแบบว่าเวียดนาม อาหารเวียดนามนะทุกคนแล้วจิ้มจุ่มนี่ก็สั่งเป็นชุดทะเลมาเลย นี่ทุกคน มีทั้งหมูเนื้อกุ้งเนี่ยคือชุดรวมทะเลนะ นี่น่ากินมาก นะ แล้วก็เป็นน้ำจิ้มแจ่ว เป็นน้ำจิ้มแจ่วสูตรของทางร้านเลยนี่ เดี๋ยวเราจะลองชิมกัน อันนี้ก็เป็นผักของชุดจิ้มจุ่ม มีครบเลยนี่ใบโหระพา ผักกาดแล้วก็ผักบุ้ง นี่ครบเลยแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะ ยังมีผักเครื่องเคียงของแหนมเนืองอีกด้วยนะนี่ขนาดชุดเล็กนะ มาเต็มนะครับนี่ มีผักขม มีใบโหระพา ใบสะระแหน่นะใบชะพู ผักชี ใบโหระพา นี่อันนี้เครื่องเคียงแยกกันนะ ของจิ้มจุ่มก็มีผักต่างหากชุดหนึ่งแล้วก็แหนมเนืองก็มีผักต่างหากอีกชุดหนึ่ง นี่ แล้วที่สำคัญร้านนี้นะเป็นหม้อแบบว่าหม้อใหญ่เลยหม้อใหญ่เลยไม่ใช่หม้อดินเล็กๆนะเป็นหม้อใหญ่เลยทุกคน นี่ เหมาะกับมาหลายๆคนนี่ไม่ต้องเบียดไม่ต้องแย่งกันเลยนะ <laughs> หม้อใหญ่มาก <laughs> หม้อจิ้มจุ่มที่นี่ รอน้ำเดือดสักครู่เดียว นี่เดี๋ยวเราก็มาจิ้มลวกจิ้มจุ่มกันได้เลยตอนนี้ช่วงรอน้ำซุปก็ เรามาชิมแหนมเนืองกันก่อนเลย ถือว่าเป็นเหมือนเอกลักษณ์เนี่ย signature ถ้าใครไม่ได้กินแหนมเนืองที่ร้านนี้ก็คือเหมือนกับมาไม่ถึงเพราะว่าเมนูขึ้นป้ายขนาดนี้นะทุกคน เราจะมาลองกัน
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
นี่เขาก็มีเส้นนะคล้ายๆเส้นใหญ่เลยนะแต่เป็นเส้นของ แหนมเนืองโดยเฉพาะ นี่นะ เนี่ยเป็นเส้นอย่างนี้ แล้วก็ห่อใส่จาน นะครับทุกคน วางในจานอย่างนี้นะ โอ้น้ำจิ้มเขาเข้มข้นมากเลยนะข้นเลยนะ นี่ดู น้ำจิ้มแหนมเนืองนะทุกคน ข้นเลยล่ะ ขออนุญาตใช้มือเลย เขามีขนมจีนด้วยใส่ขนมจีนไปก่อน แล้วอันเนี้ย น่าจะเป็นหมูยอหรือไก่ยอก็ไม่แน่ใจนะเนี่ยใส่ไป เนี่ยเครื่องเคียงแตงกวาพริก แล้วก็ขิง มีกล้วยดิบนะกล้วยดิบใส่ไว้อันนี้คือแบบว่าของเครื่องเคียงของแหนมเนืองเขาเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ใส่ผัก โอเค ทีนี้ก็ราดน้ำจิ้ม ไป ใส่พริกด้วย ใส่พริกไป2 เม็ดนี่ แล้วก็ห่อ ห่อเป็นคำๆแบบนี้นะทุกคน ไปเลยครับไม่รอช้าแล้ว เต็มปากเต็มคำ อร่อย อร่อยเลย น้ำจิ้มเขาอร่อย นะ ใครที่สนใจที่จะมาร้านนี้นะมาไม่ยากนะทุกคน ข้ามทางรถไฟมาเส้นที่จะไปราชภัฏหาดเจ้าแล้วร้านอยู่ซ้ายมือจะเห็นป้ายใหญ่ๆอยู่หน้าร้านนะเขียนว่า จุ่มแซบ แหนมเนือง ครัวอีสานประมาณนี้น่าจะมีส้มตำอาหารอีสานเนี่ยมีครบเลย แล้วก็เป็นร้านนั่งชิลสบายๆ ที่จอดรถเยอะมากไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่จอดรถเลยนะ เข้ามาเนี่ยจอดได้สบายๆแล้วก็มีโต๊ะเยอะเลย โอเคตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับทุกคน ว้าว ขออนุญาต จิ้มจุ่มก่อนเลย เนี่ย เป็นชุดทะเล อุ๊ยตอนนี้ลูกค้ามาแล้ว ผมจะลอง ชิมชุดทะเลสักหนึ่ง
เอาข้าวผัดหมูสองกล่องครับ สองบ้าน ข้าวผัดหมูสองกล่องสายกลาง ครับแล้วขอแห้งๆนะครับ
ลวก นี่ ไม่ต้องลวกเยอะเอาพอแบบว่า เนื้อหวานหวานพอสุกก็พอนะทุกคน แล้วนี่เป็นน้ำจิ้มแจ่วสูตร จุ่มแซ่บของทางร้านนะ นี่ ติด มานะ ชิมแล้วนะทุกคน อร่อย จิ้มแจ่วเนี่ย รสอาจจะไม่จัดมากนะมีหวานหวานนิดหน่อยกลมกล่อม แปลกไม่ซ้ำร้านใครแน่นอน คราวนี้จะมาลองลวกกุ้ง กุ้งนี่ลวกแป๊บเดียวก็พอ นะไม่ต้องสุกมากเดี๋ยวไม่อร่อย ดู กุ้งเป็นกุ้ง อร่อย โอเคขอตัวไปรับประทานยาวๆเลยนะทุกคน ไปเราจะมาสาธิตวิธีกินแหนมเนืองนะทุกคน นี่ ถ้าใกล้ๆอย่างเงี้ยจะเห็นว่าเป็นเส้นซ้อนกันอยู่นะ ก็ดึงมาเส้นหนึ่ง ดึงมาแผ่นหนึ่ง คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะแต่ไม่เหมือนกัน นี่เขาจะหั่นมาเป็นสี่เหลี่ยมพอดีพอดีนะสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างเงี้ย ก็วางบนจานนะคนอื่นอาจจะกินอย่างอื่นนะ แต่อันนี้เป็นสไตล์ส่วนตัว แล้วก็นี่เครื่องเคียงของเขา เราไม่จำเป็นต้องใส่หมดทุกอย่างก็ได้นะใส่ที่ชอบ ที่เราชอบกิน ชิ้นแบ้งๆนี่หมูยอ นี่ แตงกวา ใส่ลงไป พริก ขออนุญาตใช้มือนะทุกคน แล้วก็กล้วย กล้วยดิบ แล้วก็ขนมจีนนิดนึง นี่ครับมีขนมจีนด้วยนะ นิดนึง แล้วก็ผัก แล้วก็ใส่ผักลงไป นี่ น้ำจิ้มแหนมเนืองของทางร้านนะฮะ ทาลงไป ราดลงไป แล้วก็ห่อ เราจะใช้เส้น ห่อก็ได้หรือใช้ผักห่อก็ได้นะ มีใบชะพูแล้วก็ผัก เป็นคำแบบนี้เลยทุกคน โอ้น่ากินมาก ต่อไปผมจะใช้ ใบชะพู ในการห่อ ใช้2ใบเลย เนาะ เหมือนเมี่ยงอ่ะเหมือนเมี่ยงนะเราทำอย่างนี้นะ เราก็ใส่ เครื่องเคียงเข้าไป จีน แล้วก็โรยน้ำเหนียว น่ากินไหมทุกคน นี่ ต่อไป จะมาใช้ใบอันนี้ เนี่ยมี3อย่างให้เลือกเลยนะเขาให้มาหมดเลยนะทุกคน ทั้งใบชะพูแล้วก็ผักกาดอันนี้นะผักกาดแก้วเนี่ย แล้วก็เป็นเส้นแบบนี้ เราอยากกินแบบไหนห่อได้หมด เนี่ย เดี๋ยวนี้เราจะมาลองใช้ผักอันนี้ห่อ เนี่ย ใส่หมูยอเข้าไป ใส่พริกชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆหน่อย นี่นะแล้วก็กล้วย หมูยอ2อันเลยละกัน แล้วก็ใส่น้ำจิ้มเข้าไป โอ้โห ใครมาดูตอนคืนก็ขออภัยด้วยแล้วกัน นะ โอ้โห ทุกคน ที่นี่เพชรบุรีนะแต่ว่ามีแหนมเนืองกินนะทุกคนดู โอ้โหพระคุณเอ้ย ลืมมันเส้นเลยทุกคน ใส่ไปเลยได้เปื่อยๆ แล้วก็อันนี้เป็นชุดผักจิ้มจุ่มจุ่มแซ่บนะทุกคน ใส่ไปเลยเพราะหม้อเราใหญ่ ใส่ผักได้เยอะ เนี่ยข้อดีของหม้อแบบนี้นะ คือมันใส่ได้เยอะทีเดียวเลยอ่ะทุกคน เนี่ย ดีมากเลยนะหม้อแบบนี้นะ โหระพา ใส่โหระพาเข้าไป แล้วอันนี้ใบอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน ผักบุ้ง ผักบุ้งนี่ขาดไม่ได้เลยจิ้มจุ่ม จิ้มจุ่มหมูกระทะนี่ ต้องมีผักบุ้ง ใบโหระพาเขาสดมากเลยนะดูทุกคน ดูความสด โอ้โห ชอบจริงชอบหม้อจริง หม้อใหญ่สะใจ โอเค ช่วงระหว่าง รอจิ้มจุ่มเราก็ไปกินแหนมเนืองต่อ ปิดฝาไว้ก่อน ลองหมึกมั่งแหม สำหรับคนที่ กินหมูไม่ได้กินเนื้อไม่ได้เขาก็มีสั่งแยกนะทุกคนแยกได้ หมูอย่างเดียวก็ได้เนื้ออย่างเดียวก็ได้ หรือว่าเนี่ยกินแบบคุ้มๆเนี่ย เอารวมมาเลยทุกคนราคาเท่ากัน จัดชุดรวมมาเลย ได้กินครบทุกอย่าง มา เน้นๆ ดีมากหมึกอะไรก็สด สดใช้ได้เลย ลืมมันเส้นเลยทุกคน ใส่ไปเลยได้เปื่อยๆ แล้วก็อันนี้เป็นชุดผักจิ้มจุ่มจุ่มแซ่บนะทุกคน ใส่ไปเลยเพราะหม้อเราใหญ่ ใส่ผักได้เยอะ เนี่ยข้อดีของหม้อแบบนี้นะ คือมันใส่ได้เยอะทีเดียวเลยอ่ะทุกคน เนี่ย ดีมากเลยนะหม้อแบบนี้นะ โหระพา ใส่โหระพาเข้าไป แล้วนี้ใบอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน ผักบุ้ง ผักบุ้งนี่ขาดไม่ได้เลยจิ้มจุ่ม จิ้มจุ่มหมูกระทะนี่ ต้องมีผักบุ้ง ใบโหระพาเขาสดมากเลยนะดูทุกคน ดูความสด โอ้โห ชอบจริงชอบหม้อจริง หม้อใหญ่สะใจ โอเค ช่วงระหว่าง รอจิ้มจุ่มเราก็ไปกินแหนมเนืองต่อ ปิดฝาไว้ก่อน โอเคนะทุกคนตอนนี้นะ ถ้าใครที่แบบว่ารู้จักร้านจิ้มจุ่มร้านหมูกระทะเปิดใหม่ในเพชรบุรีอะไรเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกที เพราะว่าผมไปชิมมาหมดทุกร้านแล้ว นะในตัวเมืองเพชรบุรีนะ ไม่รวมโซนชะอำหาดเจ้าอะไรนะยังไม่รวมนะ เรากำลังจะไปแถวโซนนู้น เพราะว่าโซนในเพชรเนี่ยก็ลองมาหมดแล้วทุกร้าน ถ้าใครมีร้านเด็ดร้านดังที่อยากจะให้ไปรีวิวก็ คอมเมนต์แนะนำกันมาได้ เราจะไปรีวิวนะ ตอนนี้ก็ขอตัวไปกินก่อน หม้อกำลังเดือดเลยทุกคน <laughs> นี่เพิ่งค้นพบร้านนี้ใหม่ๆเลยนะเนี่ยผ่านหลายครั้งแต่ก็ไม่ได้เคยได้สังเกตนะว่าเขามีจุ่มแซบด้วย นะและที่สำคัญไม่เหมือนที่อื่นก็คือมีแหนมเนือง นะ ใครที่อยากกินก็ ลอง เข้ามากินดู มีทั้งแหนมเนืองทั้งอาหารอีสาน แล้วก็จุ่มแซบ ของทางร้านนะมาลองกันได้นะทุกคนขอตัวไปกินก่อน ถ้าใครชอบคลิปรีวิวอาหารอร่อยๆสถานที่เที่ยวสนุกสนุกในจังหวัดเพชรบุรีนะ แล้วก็รำวงสนุกสนุก อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง CWM2 ด้วยสำหรับวันนี้ CWM2 ขอตัวไปกินก่อนนะทุกคนยังไม่กลับนะไม่หมดนะนี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะ ลาไปก่อนถ้าใครอยากจะมาก็ฝากด้วยร้านนี้ข้ามทางรถไฟมานะสังเกตป้ายซ้ายมือทางที่จะไปราชภัฏหาดเจ้านะอยู่ตรงซ้ายมือร้าน จุ่มแซบ แหนมเนืองครัวอีสานนะก่อนไปก่อน สวัสดีครับ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
All right, you ready?
Street Fighter 6.